ครับมาดูกัน ครับ ทีมงาน ซีแบงค์ครับ ดูตา
พวกตายตายนะ
เพื่อเป็นตาตีนะ
มา
เนี่ย <laughs> ตา โอเมก้าครับ โอ้ ภาษาอังกฤษซิวนะแมคโคร ควัน ดับควันดำ
แรงเราไม่เบาอ่ะ
ครับดูครับ นี่งาน เพิ่งเปิดฤดูกาลนะฮะ ฝุ่นโอ้โห ขนาดนี้ครับ เหมือนช่วง มีนาเลยครับนี่ แต่นี่เดือนพฤศจิกายนนะ อยู่เหนือลมดีกว่า ลอกไม่ลึกนะครับ หน้าดินจริง ดูครับ ลอกบางๆ โอ้มาดูแมคโครครับมาร์คทีครับ นะฮะทีมงาน นี่ 7E ครับไม่กล้านี้ ไม่ค่อย หอนครับไม่ได้ทำหอนมา นี่ตะเวน ตรงอ่างใหญ่หน่อยครับวันนี้ครับ วู้ จมเลย ลงมาแล้วสีชีนนะ เอามาช่วยงานครับ นี่ไงสีสติ๊กเกอร์เสียเล็กใช้มาดีจังหาก คันนี้คันเร่งนะเอง
อย่างนะ
รถนี่มาชนะเมยนะ
นะ
มาชนะ
ปรับประมูลมา
6 ปีแล้วประมาณ5-6 ปี ว้า7 ปีแรงเหรอ กี่เกิดเลยครับ
ฮะ
กี่เกิดเลยครับ
บ้านตะกรือ
ฮะ
เธอตะกรือ
เธอกรึงมาเราเฮ้ย วิก็จะ
กีบอเนี่ยมันมือตึก
อ๋อ น้ำแห้งครับน้ำแห้งเครื่องปกติครับน้ำแห้งถ้าไม่ได้ดูครับทำเครื่อง
มันบอ
ถือมันบอล
นะ
ไล่ถือ
บอเรากิน
โอเคอ๋อไล่แต่ครีน อ๋อ
พอตะกี้บอตัว ทาง ปีรอบ
เอ๊ะรถแรงไง ใช้ชามนี้เดฟาราเดฟารา
นะ
เดฟารา
ติ้งไม่โคตรมัน
ควารา
ไม่โคตรมันติ้ง
อะไรควารา
โน โซเศร้า
ตัวเศร้า ไม่โคบ้านเสาครับคันใหม่
เดี๋ยวที่ช่วยรถ
อ๋อบ้านเสาชโมย
สำรัก
สมรัก
สำรัก
สมรัก อ่ะสมรักบ่
បងប្អូនគេហ្នឹងគេចេញមកបានចឹងឌុក
อ๋อของช้างดุกครับ
បងប្អូន បងប្អូនគេ
มาพูดกี่เจียงดุกมาขั้นอันนี้เจมทำไมเจียงขั้นติด โอ้ งานเยอะ
តែ กันเอามีด
ของเราก็มีอีกคันนึงครับ ของพ่อตาครับ อีกทีมหนึ่ง รถแต่ง
โอเค
เอากี่ว่าจะจืดรถ
kita ตามสนอง
โอเคครับเงินดีครับไปเลยครับ <laughs> โอเค
ตัวดัง
เสียเชนครับ สายจวดครับจวดนะฮะคันนี้จวดแน่นอน แรงแน่นอน ก็ ทีมงานฝั่งเสียเชนยังไม่ได้วิ่งครับก็เลยเอามาช่วยครับ ผมต้องพูดภาษาถิ่นนะฮะ เลยพูดภาษาถิ่นนะครับต้องขออภัยด้วยพูดภาษาพื้นบ้านเลยครับแถวบ้านคุยกันนะ ต้องเปลด้วยครับ มีเปลนอนครับคันนี้ <laughs> ไม่ไหวตรงไหนจอดนอนตรงนั้นฮะ สายตรงครับทีมคนขับนี่สายตรงครับ คันนี้ครับผม ตอนตั้งแต่ใหม่ๆ5-6 ปีจริงๆครับคันนี้เขาออก ไว้โรบอคอปนู่นแหละฮะ คันนี้ก็ 7-8 ปีกันนี่ สมอลคันนี้ โอ้แมคโครเรา อาการเป็นยังไงเนาะมันควันดำเด้ เพราะว่านานี้น่าจะลอกแล้วครับต่ำครับเจ้าของให้ลอกของนี้ด้วย โอ้ควันดำจริงครับไมโคร เดี๋ยวเท่าแกบอกว่า เทอร์โบน่าจะ รั่วซึม เสียเชนมาช่วยวิ่งครับเสียเชนในงาน ยังไม่มีวิ่งครับโทรให้มาเรียกมาช่วยครับ โอ้ ควัน แต่นี้เขาใส่อย่างนี้ครับ หินครับ มี ใส่แบบนี้เลยครับเกือบทุกทีมงานนะ จวด เนี่ย นี่มันแห้งอะ แห้งแบบเหมือนจะงัดเลยครับเกือบจะงัดแล้วครับ ผมว่าน่าจะประมาณมกรานี่ดินเนี่ยต้องงัดแน่นอนครับแถวนี้ แข็งจัดครับ มันแข็งนะครับดูขนาดนี้ก็มันก็แค่นิด ลอกมานิดเดียวเองครับดู มันก็ดูอะไมโครลน โอ้โหครับ แข็งครับดินแข็งจริง ดูครับนี่เปิดฤดูกาลจริงๆนะฮะเดือนพฤศจิกายนจริงๆนะ ธรรมดาช่วงพฤศจิกาแถวนี้เข้าไม่ได้แล้วครับ ไปเข้าได้นะครับกุมภาโน่นนะครับ เพราะมันอยู่ลึกครับ วิ่งเฉพาะ อันนี้ก็วิ่งเฉพาะ ในทุ่งนาก็เกือบโลหนึ่งแล้วครับ ก็ขึ้นลาดยางไปอีกประมาณ500 เมตร ไปกับ3 โลครับ <laughs> พ่นหมึกใหญ่เลยโอ้ โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้ครับ สวัสดีครับ